Lexus IS สองห้าศูนย์ รถแรงจากแดนอาทิตย์อุทัย เท่ตลอดกาลไม่มีตกยุคค่ะ คันนี้ปี สองพันเจ็ด นะคะ รถออกศูนย์ SUKHUMVIT รับรองว่าคันนี้สวยสุดในตลาดแน่นอน มาดูกันเลย เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สองจุดห้า ลิตรนะคะ ขับมันสุดๆเลย มาพร้อมแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตรค่ะ มาพร้อมเกียร์ออโต้ หก สปีด ขับดีไม่มีสะดุดเลย ภายในเป็นเบาะหนังสีดำสุดสปอร์ตนะคะ เบาะคันนี้เป็นหนังแท้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วตัวเบาะหนังเนี่ยคันนี้สภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นรถใช้ส่วนตัวนะคะ ใช้งานรักษาดูแลมาดีมากๆเลยค่ะ มี Memory Seat นะคะ บันทึกตำแหน่งคู่หน้าให้เลยนะคะ สามตำแหน่งเลยนะคะ คอนโซลลายไม้สวยงามไม่มีรอยเลยนะคะ พวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน มาพร้อม Paddle Shift ด้วยนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กิโลค่ะ สำหรับรถปี ศูนย์เจ็ด ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะ สะอาดเอี่ยมมากๆเลยนะคะ นี่หลังคา Sunroof นะคะ ก็มีมาด้วยนะคะ เปิดปิดด้วยไฟฟ้าง่ายๆ ตรงนี้เลยนะคะ นี่ โหเท่จริงๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถขนาดกลางที่ขับดีคล่องตัวแล้วฟังก์ชันขนาดนี้ในราคาที่คุณเอื้อมถึงตอนนี้ไม่ธรรมดาแล้วค่ะ ห้องโดยสารของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็กว้างนะคะ สภาพเบาะนี่บอกแล้วว่าเอี่ยมใหม่มากๆนะคะ นี่มีที่วางพักแขนมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้สามารถเปิดขึ้นมาเก็บของได้อีกนะคะ แล้วก็เวลาเปิดมาตรงเนี้ยสามารถล้วงไปที่ ฝาท้าย เก็บของได้เลยนะคะ สามารถเปิดตรงนี้ได้นะคะ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะคะ นั่งสบายแน่นอน ชุดเครื่องเสียงของ Lexus คันนี้นะคะ ใช้อย่างดีเลยของ Mark Levinson นะคะ เสียงดีมากๆนะคะ ทรงซีดานสวยๆเลยนะคะ สีสันสวยเนียนกริบทั้งคันไม่มีที่ตินะคะ ตรงนี้มีบอกรุ่นนะคะ ไอ เอส สองห้าศูนย์ ค่ะ กันชนท้ายนะคะ มีเซ็นเซอร์เตือนถอยจอดมาให้อีก สี่ จุดค่ะ สามารถเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทได้เลยนะคะ ง่ายมากเลย ภายใน มากว้างขวางมากๆนะคะ ลึกมากถุงกอล์ฟนี่ใส่สบายเลยนะคะ สวยสะอาดนะคะ มาพร้อมตัวนี้ด้วยตัวใยดักฝุ่นนะคะ ปิ๊งอย่างนี้เลย Lexus IS สองห้าศูนย์ ปี ศูนย์เจ็ด คันนี้ รถออกศูนย์ SUKHUMVIT ค่ะ เจ้าของเก่าดูแลมาดีมาก ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ วี หก ขับมันสุดๆค่ะ Service ครบทุกจุดใช้ต่อได้ยาวๆ ในราคาสุดคุ้มเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะ ซื้อสดไม่มีแวตหรือจะผ่อนก็ได้ ถ้าผ่อนก็ฟรีดาวน์แล้วผ่อนเดือนละแค่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท แปดสิบสี่ งวดค่ะ ราคาเบาๆแต่ได้ feel รถหรูแบบพรีเมียม ใครหารถหรูงบประหยัดต้องคันนี้เลย ทักมาก่อนหลุดมือนะคะ
Yeah.